เด็กเทพเมืองผู้ดีแมนยูคว้าหลังดาวรุ่งอาร์เซน่อล แมนยูเอาชนะทั้งบาร์ซ่าและแฟรงก์เฟิร์ตในการคว้าลายเซ็นเจ้าหนูไอเดนเฮเว่นประกันหลังอนาคตไกลแดนผู้ดีที่ปฏิเสธต่อสัญญากับอาร์เซน่อล ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังชาวอิตาเลียน ประกาศยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถคว้าตัวไอเดนเฮเว่นกองหลังดาวรุ่งจากอังกฤษมาจากอาร์เซนอลได้เรียบร้อย และเตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายเร็วๆนี้ โรมาโนโพสต์ข้อความผ่าน X ว่าไอเดนเฮเว่นไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด Here we go จองการตรวจร่างกายเรียบร้อย หลังเขาปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับอาร์เซนอลและข้อเสนอจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตข้อตกลงกำลังจะเป็นทางการ โดยเจ้าหนูเฮเว่นในวัย 18 ปี ตกเป็นที่สนใจของหลายทีมในยุโรป ทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บาร์เซโลนา และไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต หลังจากปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่จากอาร์เซนอลนะครับ เฮเว่นได้รับการยก